อยู่ช่อง Pak studio เหมือนเดิม วันนี้ เรามาคลิปแกะกล่องกันเหมือนเดิมกันสักหน่อยที่จริงวันนี้ว่าจะลงคลิป รีวิวนั่นแหละแต่ว่า ติดปัญหาเรื่องไฟล์หายก็เลยเอาคลิปแกะกล่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปรีวิว ค่อยมาลงสัปดาห์ต่อไป โอเควันนี้เรามีทั้งหมด3กล่องที่ได้สั่งมาในสัปดาห์นี้นะของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย มีทั้งหนังสือของluckpimประจำครึ่งเดือนนี้นะครับผมที่เพิ่งออกมาแล้วก็มีเป็นหนังสือมือสองแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องที่ผมไปเสนอราคามานะแต่จำไม่ได้แล้วว่าอะไรใช่เรื่องนายโซนเลย ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไงไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
กันเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเริ่มจากกล่องนี้ก่อนเลย โอเคนี่คือแขนกลเล่มหนึ่งที่เพิ่งแกะเสร็จ โอ้โห ผมก็ตกใจราคาเนาะทำไมเล่มนี้มันตกเล่มละ230 บาทนะ นี่ราคา230 บาท ไอ้เรื่องนี้มันก็จำไม่ได้แล้วว่ามันมีกี่เล่มจบ10 12 14 16มั้งถ้าจำไม่ผิดโอ้โหผมแบบผมว้าวมากเลยแบบถ้าผมเก็บเร็วกว่านี้ผมก็คงต้องเก็บเรื่องนี้ด้วย แต่ว่าผมมาเก็บตอนหลังๆแล้วบางเล่มมันก็ขาดตลาดจนหายไปแล้ว เนี่ย โอ้โหแบบมันโคตรสวยเลยอยากเก็บมั่งอะแต่ครบชุด 6,000 นะเห็นอยู่ในกุ้ง อยากได้ ทำรีพินอีกรอบได้เปล่าพี่สยาม โอ้โห ของโคตรดีเลย โอ้โหคุณพระคุณเจ้าสวยเกินไปแล้วนะนายสวยเกินไปแล้วอ่ะฉันเริ่มอยากได้แล้วอ่ะ ไม่นะ กิเลสในตัวฉัน <laughs> โอ้สวยมากเลยจะเก็บต่อดีวะเนี่ย นี่กล่องแรกไปแล้วนะเอากล่องที่สอง นี่คือกล่องที่สองนะผมที่ผมได้มา นักเขียนหน้าตายนาย โนซากิซึ่งอันนี้เป็นชุดที่ผมไปเสนอราคามานะ เล่ม1ถึงเล่ม8เป็นอยู่ในสภาพสะสมนะครับ9 10 11 12นี่กันอยู่ยังอยู่ในซีลอยู่เลย เรื่องนี้ก็แน่นอนนะเป็นของ พี่luckpimขาดตลาดไปนานมากแล้วครับ เคยมีที่luckpimเอามาเติมในเว็บนะมีเล่ม1 2 3 4 5 6 7มีแค่นี้แล้วก็เล่ม8ก็เล่มหลุมอากาศมั้งผมเรียกเล่มหลุมอากาศอะแบบที่มันหายากๆอะไรมันเป็นเล่มหลุมอากาศอะคือมีทุกเล่มนะยกเว้นเล่ม8อะผมก็งงเหมือนกันแล้วเล่ม8โคตรหายากเลยส่วนเล่ม9เล่ม10เล่ม11 12นี่สามารถสั่งเป็น on demand ได้นะครับผมรอสัก 30 วัน มั้งถ้าสั่งเป็น on demand ถ้าแกไม่ผิด30 วัน ก็เดือนหนึ่งเต็มๆ ชิบหายแล้วจะเอาไปตั้งที่ไหนวะเนี่ย โอเค นี่คือหนังสือออกใหม่ของluckpimที่ผมสั่งมาในรอบนี้นะ นั่นก็คือ มีแฟนสาวร้อยคนเล่ม1เล่ม2ที่เพิ่งออกไป อันนี้ ซึ่งตอนนี้ถ้าหาอยู่ก็คงน่าจะมีอยู่นะครับ ทั้งในร้านและใน Shopee อะไรพวกนี้ก็น่าจะมีอยู่ ส่วนรุ่นน้องตัวป่วน อะไรรุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่น ไอ้เรื่องนี้เป็นอนิเมะมาแล้วนะ ผมชอบมากเลย ชอบในความกวนตีนของนางเอกนะ ได้ข่าวว่าประกาศสร้างซีซั่น2เรียบร้อยแล้วนะผม ไม่แน่ใจนะว่าของญี่ปุ่นออกมากี่เล่มแล้วแต่ของไทยเพิ่งเล่มแรก อันนี้สมมติเป็นหนังสือเพิ่งออกมาเล่มแรกๆทั้งนั้นเลยนะ และเป็นหนังสือที่เป็นมีทั้งเมะภาคต่อ มีเมะภาคต่อ แล้วก็มีเป็นอนิเมะที่ประกาศสร้างเรียบร้อยแล้ว ไอ้สองเรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประกาศสร้างเป็นอนิเมะแล้วด้วยนะสองเรื่องนี้ แปลกเนาะของluckpimมีแต่หนังสือที่เป็นแบบเขาประกาศสร้างเป็นอนิเมะทั้งนั้นเลยนะ ทั้งรักอลเวง คุณชิกิ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อีกเรื่องนึง ผมจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไร ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะ ที่เขาเพิ่งประกาศสร้างเลย ผมนึกชื่อเรื่องไม่ออกว่ะ นึกไม่ออกจริงๆนะเนี่ย <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้จากคนไหนก็แฟนสาว อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอย่าตกนะลูกอย่าตกอย่าตก เดี๋ยวสันเป็นรอย โอเค อันนี้ก็สารภาพรักกับคุณคาวยะซะดีๆ ซึ่งเรื่องนี้ผมชอบมากเลยนะ ชอบเพลงประกอบ กับชอบคุณคาวิยะ ผมชอบ character ชอบเพลงมันดี อันนี้เกิดใหม่เป็นลูกโอชิ อันนี้ก็เห็นได้คะแนนเยอะมากเลยนะผมแต่ผมก็ยังไม่ได้อ่าน ดองไว้ก่อนดองไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยอ่านตอนปิดเทอมทีเดียว ถ้ามีโอกาสนะ <laughs> โอเค นี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผม ถ้าหาก ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ